มันซึมไปหมดนะลูก เนี่ยไม่ได้เห็นธรรมเห็นวินัยเป็นใหญ่แล้วก็มาเล่าไปไปนั้นลูกคงจำได้นี่ เราขึ้นภาคเหนือนั่น พระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่เห็นไหม ปีนั้น เราก็ไม่ได้ว่าเราไปไอ้นั่นนะเขามาขอหมู่คณะขอ ไปเถอะผมไม่มีหมู่ไม่มีพ่อท่านช่วยผมหน่อยว่าก็เลยได้ไปนั่นปีนั้น พอไปขึ้นเห็นไหมล่ะเขาว่าเรา ผมเป็นพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิดเขาว่าเห็นไหมล่ะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกูจนจำได้จนถึงปัจจุบัน ผมเป็นพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิดไปแล้ว ผมสั่งการได้หมด พวกท่านเป็นพระกระจอกงอกง่อยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ผมเป็นตำรวจพระด้วยจับพระสึกด้วย ดูที่ลูก นี่แหละเมื่อพระเห็นยศถาบรรดาศักดิ์ เห็นลาภสักการะใหญ่ปาธรรมกว่าวินัย จึงพุทธการจึงเป็นเฉกเช่นนี้ลูกพิจารณาเอาลูกนะ ถ้าเราไม่พร้อมพร้อมพร้อมใจกันสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมวินัยนี่ลูกมีแต่พังกับพังมีแต่จมกับจมนะลูกพระก็ดังที่ลูกเห็นนั่น ส่วนมากไปทางก่อสร้าง โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ประชันขันแข่งกัน ลูกก็เห็นอยู่นี่ เสาศาลาเสาละล้านน่น ฝังอะไรล่ะเสาเข็มตอกเสาเข็มเสาละ